Salmon Podcast มันสดอร่อย Up to you and me คุณว่าไง อัพว่าตาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up to You and Me
คุณว่าไง
อัพว่าตามเฮ้ยวันนี้อยู่กับพี่บรูซนะครั
เอ้ย สวัสดีค่ะ
บ ให้บรูซแนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
ศิริกร คณานุรักษ์ บรูซนะคะจาก JUSTUP
ครับผม
Entertainment
สิ่งที่ชอบที่สุดในชีวิตคืออะไร
สิ่งที่ชอบที่สุดในชีวิตคืออะไร พี่อาร์ฟ
แน่แน่ แน่วันก่อนเพิ่งส่งไปเป็นมีมจระเข้ให้พี่บรูซ
<laughs> อ๋อใช่เป็นจระเข้น่ารักมากพี่อัพส่งมาเป็นจระเข้เล่นกีฬาเออเป็นสัตว์ที่ชอบที่สุดแปลกเนาะ
เป็นสัตว์ที่ชอบที่สุด ทำไมถึงชอบจระเข้
เออก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะชอบแต่ตอนเด็กอ่ะ มีตุ๊กตาแบบไอ้เจ้าขุนทองอ่ะขอนลอยอ่ะเออตัวเบ้อเร่อเลย
อ่า <chuckles>
ตัวใหญ่มากแล้วก็คือแม่ก็คือเอาฉันไปตั้งข้างขอนลอยอ่ะแล้วคือขอนลอยตัวใหญ่กว่า
คือเด็กนี่คือเด็กขนาดไหนเด็กแบบทารกเลยเหรอ
เด็ก แบบทารกอ่ะเออแล้วก็คือเกิดมาก็คือก็จะเห็นตุ๊กตาจระเข้อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
อ๋อ
พ่อก็พาไปฟาร์มจระเข้ตอนเด็กก็เลยแบบเออว่ะชอบอยู่ดีก็ชอบ
แล้วจระเข้ที่มันเป็นตุ๊กตากับจระเข้ตัวจริงมันต่างกันปะ
ต่างสิ
ไม่หมายถึงว่าความรู้สึกมันต่างกันปะ
<laughs> ต่าง
ความรู้สึกมันต่างกันหรือเปล่า
ความรู้สึกต่างกันไหมเหรอก็ต่างเพราะตุ๊กตามันก็จะมีความน่ารักใช่ไหมเออเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำตุ๊กตาจระเข้เขาจะทำตุ๊กตาจระเข้ให้น่ารัก
อ่า ถูกต้องเขียว
เขียวๆเขียวๆน่ารักตาโตๆอะไรอย่างงี้แต่จระเข้ตัวจริงมันก็จะแบบว่าค่อนข้างดูเออน่ากลัวหน่อยเออ
ทะมึนทะมึน แล้วทำไมไปฟาร์มจระเข้เรายังถึงชอบอยู่
เออแปลกมากเลยอะทำไมก็ไม่รู้ชอบจริงๆมันแบบตอนที่ฟาร์มจระเข้ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยเขายังไม่ได้ปิด
อ๋อ
ก็จะไปบ่อยมาก พอช่วงโคไปดูเออแบบ
อ๋อไปดู
เดือนหนึ่งก็อยู่ว่างๆก็จะขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยเออขับรถไปแบบไปเดินเล่น
เคยไปดูบ่อยสุดสักกี่ครั้ง ในหนึ่งเดือน
เดือนละครั้งอะไรเงี้ยเออ
เดือนละครั้งเดือนละครั้งก็พอเนาะ
เดือนละครั้งก็พอเออไป
เดือนละครั้งก็พอเนาะเคยให้อาหารจระเข้ป่ะที่แบบว่าที่แบบเขาโยนไก่ลงไป
เนี่ยตอนเด็กๆก็มีรูป ฉันแบบว่าถือไม้เออถือไม้อยู่อย่างงี้เออ
เอ้ยผมก็มีผมก็มีผมก็มี
แล้วมันก็เลยแบบเออว่ะ
<chuckles> ผมมีแต่ผมกลัวมากเลยนะตอนนั้นอะ
ชอบ เหรอไม่กลัวเลย
ผมกลัวมากเลยผมแบบผมจะร้องไห้ว่ามันกัดแล้วมันดึงลงไปแล้วมันแบบ
happy มาก นี่ดึงแข่งดึงแข่งกับ
โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ดึงแข่งกับจระเข้ตลอดเออชอบชอบมัน
<laughs> อ่า
น่าสนใจดีของว่า
ถ้าอยากซื้ออะไรให้ก็ซื้อตุ๊กตาจระเข้ให้
จริงๆตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะคะเป็นของกินก็ดีเหมือนกัน
<laughs> ถ้าเป็นจระเข้แบบตัวจริงๆเลยอะที่เขาเลี้ยงกันอะ อยากเลี้ยงปะหรือกล้าเลี้ยงปะ
เคยคิดว่าอยากเลี้ยงแต่
ตัวเล็กๆไอ้ตัวที่มันเป็นแบบเป็นตัวเล็กผมเคยเห็นที่มันเป็นตัวเล็กๆอะ
มันมีจระเข้แคระ
อ่า
เอ อเมื่อก่อนเคยไปสวนสัตว์แบบเล็กๆก็จะเป็นแบบ mini เป็น exotic zoo
อ่า
เออเขาก็จะมีจระเข้แคระ เฮ้ยมันน่ารักมากนะ
อย่างนี้เลี้ยงผิดกฎหมายปะ
ตอนนั้นน่ะเหมือนจะต้องไม่ตอนนั้นน่ะไม่ผิดเหมือนต้องมีใบ
ตอนนั้นผิด อ่า อ๋อ
แต่ตอนนี้เหมือนเลี้ยงจระเข้ไม่ได้แล้วผิดกฎหมาย
เลยต่อให้จะเป็นจระเข้แคระ
รู้สึกว่า ยังไงฝาก Google ด้วยนะคะ
อืม ได้ครับใครมีความรู้ด้านนี้ก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้นะครับ
<chuckles> ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเลี้ยงไม่สามารถเลี้ยงจระเข้ได้แล้ว
อ๋อ
เออ เมื่อก่อนเหมือนจะยังแบบได้อยู่
งั้นเลี้ยงตุ๊กตาจระเข้ก่อน
หมายถึง ก็เลยเลี้ยงตุ๊กตาจระเข้ไปก่อนละกันใช่
โอเค เลี้ยงเป็นฟาร์มยังตอนนี้เป็นฟาร์มยัง
เป็นฟาร์มมากมีห้องมีที่บ้านคือมีห้องเก็บของที่เป็นตุ๊กตาจระเข้จากทุกคนที่ทุกคนให้มาแล้วของใช่นั่นแหละ
เออ อุ้ยน่ารัก โอเคเข้าเรื่องโอ้โหก่อนจะเข้าเรื่อง
เขา ออกเรื่องไปนานมาก
ก่อนจะเข้าเรื่องอ่ะเราจะถามแขกรับเชิญเราก่อนว่าปกติชอบสีอะไร
ปกติชอบสีอะไรเหรอ
ไม่ต้องสองสีนี้ไม่ต้องสองสีนี้
ไม่เออไม่ใช่สองสีนี้เนี่ยชอบสีดำกับสีขาว
ทำไมอะ
นั่นอีกแล้วทำไมก็ไม่รู้ไม่ค่อยมีเหตุผลเวลาชอบอะไรเออก็ชอบสี
ทำไมอะ ไม่มีเหตุผล อุ้ยไม่ค่อยมีเหตุผลเวลาชอบอะไร
เอ อ มันเห็นแล้วมันชอบอ่ะนึกออกปะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ก็คือเป็นขาวกับดำรู้สึกเป็นสีที่แบบ simple แล้วก็ง่าย
อ่ะ อ่า
แล้วก็เลยชอบคือจะไม่ได้แบบค่อนข้างแหวกแนวเท่าไหร่เออชอบขาวดำชอบง่ายๆเรียบ
อืมโอเค เรียบๆง่ายๆอ่ะไม่มีขาวกับดำเรามีแต่น้ำเงินกับแดง
ๆ นั่นน่ะสิ สีแดงแล้วกันเพราะว่าพ่อชอบสีแดง
อ๋อ
<laughs> เออ
อ่ะ topic ที่ได้วันนี้คือ ความรักชนะทุกสิ่งจริงหรือไม่
เฮ้ยยังตอบไม่ได้ใช่ปะอันนี้คือแค่ถามคำถามเฉยๆเออ
ไม่รู้อาจจะแบบว่ามีไอเดียหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ที่พี่บรูซพูดมาพี่บรูซก็บอกแล้วว่าถ้าเราจะชอบอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ว่า
ยังไม่ตอบละกันเออ เราก็ไม่ค่อยมีเหตุผลหรอกเออเราจะมีเหตุผลอะไรเยอะแยะชอบก็ชอบ
ชอบก็ชอบชอบก็ชอบ
เออเวลาคนถามแบบชอบเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันรู้สึกเหมือนแบบว่า
เออมันแบบเราจะตอบยังไงวะ
มันรู้สึกแบบว่ามันต้องมีเหตุผลว่าหมายถึงว่าถ้าชอบอันนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันนั้นอ่ะเออถ้าเป็น
สำหรับอัพนะสำหรับอัพนะสำหรับอัพนะ
เออก็จะมีเหตุผลว่าเออเพราะนี่นี่นั่นแต่แบบบางทีเวลาก็ชอบอ่ะเออไม่รู้จะตอบยังไงวะก็ชอบ
ก็ชอบ
อ่ะอย่างจระเข้อย่างเงี้ยชอบก็เพราะว่า
ก็แค่ชอบ
เราเห็นมาตั้งแต่เด็กถูกไหมแล้ว
เราอาจจะแบบผูกพันตอนที่เราเป็นทารก
พ่อแม่เราก็พาไปแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็นสัตว์ที่น่าสนใจเวลามันดูนิ่งๆดีเวลามันดูนิ่งๆมันก็เหมือนหินไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอมันขยับก็คือแบบค่อนข้าง
อืม อืม
aggressive นิดนึง
เคยศึกษาปะหรือว่า
เคยพยายามจะศึกษาแต่เป็นคนไม่ค่อยมีความรู้แล้วหัวก็คือไม่ค่อยรับกับด้านเขาเรียกอะไรดี ความรู้ที่จะเข้ามาในสมองอ่ะคือมันไม่รับเลยพยายามจะแบบศึกษาระหว่างจระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำเค็ม alligator ตาโขงต่างๆเออฉันพยายามจะศึกษาฉันก็อ่านตลอดพยายามดูตลอดแบบดู
ต่างกันยังไงต่างกันยังไงต่างกันยังไง
YouTube อ่าน Google
เออ
ต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ฉันก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เหมือนอะไรที่เป็นความรู้สมองจะไม่ค่อยรับ
แต่ว่าถ้าเป็นความรัก
ไม่แยกออกแต่ถ้าเป็นความรักเนี่ยบอกเลยว่าช่ำชองมากๆโอ้โห
เอ้ยโอ้ ถามเลยดีกว่าอ่ะพี่บรูซ
เวอร์มากเวอร์มาก
คิดว่าความรักชนะทุกสิ่งจริงหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับว่าพูดถึงความรักเรารักอะไร
อ่า
เอ อไหม
อ่ะถ้าพูดถึงความรัก สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวเลยอะสำหรับผมนะมันก็ต้องเป็นมนุษย์เปล่าหมายถึงว่าเป็นคนเป็นใครเป็น
คนเป็นคน ถูกไหมรักเป็นใคร
ใคร
ใช่แต่ว่า เราส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงความรักเนี่ยเราก็จะเป็นความรักเกี่ยวกับคนแต่จริงๆเราความรักมันมีหลายรูปแบบมากกว่านั้นถูกไหม
อา
อาจจะเนี่ยรักสัตว์รักสิ่งของรักนู่นนี่นั่นรักธรรมชาติก็เลยต้อง
อา อาถูกต้องๆ
ใช่ๆก็เลยต้องถามว่า ความรักชนะทุกสิ่งจริงหรือไม่เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเรารักอะไร
อา อะสมมุติอะอย่างผมอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงว่าความรักอะมันจะนึกถึงคนก่อน
เราเอาคนก่อนไหมเราเอาคนก่อนดีกว่า
เราจะนึกถึงคนก่อนเออเรานึกถึงคนก่อน คนเนี่ยจริงหรือเปล่าที่แบบว่าความรักมันจะชนะทุกสิ่ง
อันนี้ตอบได้เลยปะ
กับคนตอบได้เลยตอบได้เลยตอบได้เลย
พี่ว่าไม่
ทำไมอะ
ฮะ
เฮ้ยอยากรู้อะทำไมอะ
เอ้ย
ทำไมอะ
ขึ้นอยู่กับว่าเรารักถูกคนด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
ว่าความรักเนี้ยจะชนะทุกสิ่งจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับเรารักถูกคนไหม ด้วย
อืม
แต่สำหรับพี่อะต่อให้รักถูกคนความรักก็ไม่ชนะ ทุกอย่าง
เหรอผมรักคุณแม่มากแบบมากมากๆ
อย่างพ่อแม่เราอย่างเงี้ยเรารักมากถูกไหม
มากๆๆเออเรารักมากแล้วผมรู้สึกว่ามันแทบจะ unconditional
อืม
มันแทบไม่มีเหตุผลเลยว่าทำไมเราถึงรักเขาขนาดนี้หรือว่าไม่สามารถจับต้องได้เป็นรูปธรรมขนาดนั้นจนแบบจนเรารู้สึกว่าถ้ามีอะไรเราก็คง ให้เขาทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออารมณ์รักจนแบบสามารถตายแทนได้เลยอย่างเงี้ยก็คือความรักชนะทุกอย่าง
อืมๆ
อันเนี้ยคือเรารักถูกคนไงถูกปะ
อา
ใช่ไหม
แต่ถ้ารักไม่ถูกคน
ถูกไหม อันนี้ไม่ได้พูดในแง่ไม่ดีนะคะแต่หมายถึงว่า
<laughs> เข้าใจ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 มา discuss กันเฉยๆมา discuss กันเฉย
ครอบครัว เรียกกันเฉยๆครอบครัวบางครอบครัวหรือลูกบางคนหรือพ่อแม่บางคนเขาก็ไม่ได้มีความ
ๆอาๆๆ ผูกพันผูกพัน
สัมพันธ์หรือความผูกพันที่แบบเราเหมือนเรารักพ่อแม่เรานึกออกไหม
อืมๆๆๆก็
มันก็พี่เลยบอกว่ามัน
ทุกคนก็จะทุกคนเจออะไรที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
เจอ อะไรที่แตกต่างกันก็เลยหมายถึงว่าเราก็เลยบอกว่าเราอะรักถูกคนหรือเปล่าความรักมันจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ยในเมื่อเรารักถูกคน
อา เอออยากให้พี่บรูซลองแบบ
อธิบายขยายความใช่ไหม
ขยายความเพิ่มเออขยายความเพิ่มคำว่ารักถูกคนเพราะว่าทุกครั้งที่พี่บรูซพูดอะพี่บรูซจะหันมารักถูกคน
<laughs> ถูกคน
รักถูกคนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยอยากรู้อยากรู้
<laughs> ความรักชนะทุกอย่างจริงหรือไม่เนี่ยสำหรับส่วนตัวเองแล้วอะมันมีเหตุผลอะไรประกอบ ด้วยหลายๆอย่าง
อืม
มากกว่าความรัก
อืม
แต่ความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันมาเป็นต้องเป็นมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแหละสำหรับพี่นะไม่ในความสัมพันธ์ละกันกับมนุษย์
อืม อืมกับเพื่อนกับแฟนกับ
นึกออกไหม กับเพื่อนกับแฟนกับพ่อแม่กับพี่น้องทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากความรักความผูกพัน
พี่น้องกับอา
แต่ถามว่าก็ไม่ใช่พี่น้องทุกคู่ที่สนิทกัน ที่จะรักกันนึกออกไหมไม่ใช่ครอบครัวทุกครอบครัวที่จะสนิทกันรักกันไม่ใช่เพื่อนทุกคน
อาก็ใช่ก็ใช่ อา
เราก็ไม่ได้มีเพื่อนที่เรารักทุกคน
อา
นึกออกไหม
รักอาจจะไม่เท่ากันก็ได้อะไรเงี้ย
ไม่เท่ากันเราอาจจะสนิทกับคนนี้มากกว่าสนิทกับคนนี้มากกว่า การที่เรารักถูกคนก็คือคนคนนั้นน่ะ เขาต้องคิดแบบเดียวกับเราด้วย
อาแบบว่ามี value คล้ายๆกัน
ไม่มีแล้วคล้ายๆกันคือเรารักเขา เขารักเราในแบบที่เรารักเขา
อา
คือความรักอะมันไม่เท่ากันหรอกคนสองคนรักกันอะนึกออกปะแต่ถ้ามันอยู่ในเลเวลที่มันใกล้ๆกันอะมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้
อือๆๆๆๆ อาเข้าใจผมอันนี้ผมก็เชื่อนะผมเชื่อแบบสุดใจเลยนะว่าไม่มีใครที่ รักกันแล้วแบบมันเท่ากันแบบเท่ากันโคตรๆแบบว่า
เออเท่ากัน 100%เรารักพ่อแม่เรายังไม่เท่ากันเลยเอาจริง
เอาเม็ด เอา metric มาตั้งแล้วบอกว่า ฉันรักเธอ50เธอรักฉัน50 เป๊ะๆอะ
ฉัน เออ
เป็นไปไม่ได้ต่อให้มันจะใกล้เคียงกันมากๆอะมันก็คงเป็นแบบ
เออใช่มันไม่ได้แบบ
49.999999991อะไรอย่างเงี้ยเออึ
ถ งวันที่ต้องเลือกไงเราต้องเลือกได้ นึกออกปะ
อืมๆ
แม้จะเป็นพ่อแม่เราก็เถอะถึงเวลาถ้าเราต้องเลือกอะนึกออกปะ
อาเออใช่
มันไม่มีทางเท่ากันจริงๆอะแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเลือกในเรื่องอะไรด้วยป่ะเราอาจจะรักพ่อเราในเรื่องนี้มากกว่าเราอาจจะรักเรื่องเราในเรื่องนี้มากกว่าเอออย่างนี้เห็นไหมเออก็เลย
อาๆใช่ๆ อาเรารักแม่เราในเรื่องนี้มากกว่า เออ เออแต่ผมเห็นด้วยนะผมรู้สึกว่าความรักไม่ได้ชนะทุกสิ่งหมายถึงว่า
ใช
ถ้าพูดถึงความรัก
่
ในความหมายของคำว่าความรักอะ มันมีหลาย factor ที่ถูก แยกออกมาได้อีกอะเช่น
เยอะมาก
ความผูกพัน
ความผูกพัน
ความผูกพันนี่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ตัวผมเองอะ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับคำว่าความผูกพันมากๆ
อืม
เพราะว่ารักแรกพบหรือว่าแบบว่า love at first sight แบบว่า
เออ
โอเคมันมีความแฟนตาซีมันมีความแบบมันมีความเซ็กซี่ของมันที่มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าหุยรักแรกพบมันแบบว่ามันมีความเซ็กซี่ในสิ่งเนี้ยเออสิ่งเนี้ย
ตื่นเต้นเออมันจะแบบ สูบฉีดสูบฉีดเออ
แต่ว่าพอสุดท้ายอะมันก็ต้องเข้าสู่ กระบวนการของการเรียนรู้อะ
ถูกต้อง เวลาความผูกพันความเข้าใจ
อืม อืม
นิสัยใจคอ personality ทุกอย่างมันคนจะอยู่ด้วยกันได้นี่คือมันหลายอย่างมากมันแบบ
เออใช่ถ้าให้ผมลองจำแนกดูนะหมายถึงว่าตัวผมเองอะ พ่อแม่ อาจจะมาจากความผูกพันแล้วค่อยกลายเป็นความรักก็ได้
อืม
เก็ตเปล่าบางคนอาจจะเกิดจากความรักณ moment นั้นๆเป็นความรักที่เรารู้สึกแบบ
อืม
surge ขึ้นมาแบบทันทีทันใดแบบว่าเฮ้ยเห็นแล้วแบบเฮ้ยเกิดความรักขึ้นแต่ว่า
เออ
ความผูกพันจะแบบ ค่อยๆตามมาหลังจากได้เรียนรู้กันแล้วเออมันแล้วแต่
เออมันแล้วแต่คู่มันแล้วแต่คู่มันแล้วแต่คนบางคน
ความสัมพันธ์จริง
ความรักเกิดก่อนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้บางคนเรียนรู้กันแล้วก็ค่อยความรัก
ๆอืม อืม
บางคนก็ความใคร่เกิดก่อน
ครับ <laughs> ใช่ๆๆอาๆๆๆ
แล้วก็นึกออกไหมเออมันก็เป็นมนุษย์อะนึกออกปะ บางคนความใคร่เกิดก่อนก็แล้วก็ค่อยกลายเป็นความรักก็มีเออมันก็เกิดได้หมดพี่ว่ามันเหมือนที่อาพูดแหละมันประกอบไปด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ
อาใช่ๆๆใช่ อืมว่าเออผมเห็นด้วยกับพี่บรูซเลยว่าความรักแบบว่ามันไม่สามารถชนะทุกสิ่งได้เช่น
จริง
คิดเป็นแบบโอ้โฮ Utopia สุดๆเลยว่า
อืม
โลกใบนี้ ทุกคนรักกัน คิดว่าจะเกิดสงครามไหม
ใช่ความรักไม่สามารถชนะทุกอย่างได้
ผมว่า ผมว่าโอ้โฮมันก็ต้องมีวิธีการดีลกับสงครามในอีกแบบหนึ่ง
อืม
เราก็ไม่สามารถโอเคถ้ามันมีความรักทั้งโลกแบบโคตรยูโทเปียเลยนะแบบว่า ideal มากๆเลยอะถ้าทุกคนรักกันจริงๆอะโอเคมันก็คงไม่มีสงครามหรอก แต่ว่า ทุกคนมีความเป็นมนุษย์
อืม
แล้วผมว่านี่คือสิ่งที่มันน่าสนใจอยู่เสมอเพราะว่าทุกคนแบบ ไม่เคยมีใครที่คิดเหมือนกันสมมุติผมรักพี่บรูซแบบเนี้ย
ใช่
แต่ผมอธิบาย ทั้งหมดออกมาไม่ได้พี่บรูซก็อาจจะรักผมอีกแบบหนึ่งที่พี่บรูซก็อาจจะอธิบายไม่ได้
ใช่ เออ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่พี่บรูซบอกว่าถ้ามันแบบใกล้ๆกันอะเราก็คงไม่ได้ทิ้งกันไปไหน
ใช่ๆมันประกอบไปด้วยอะไรหลายอย่างที่เราคุยกันแล้วก็บวกกับอย่างที่พี่บอกว่ามันถูกคนไหมด้วยนึกออกเปล่าสมมุติเรามีแฟนสมมุติเรามีแฟนเรารักแฟนเรามาก
อืมๆ อือๆๆ อืม
แต่แฟนไม่ได้รักเราเลยอะถามว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้เปล่านึกออกเปล่า
อืมๆก็
มันก็อยู่ไม่ได้แล้วต่อให้แบบโอ๊ยฉัน
ใช่ ก็ไม่ชนะในความสัมพันธ์นี้
เออ มันก็ไม่ชนะอยู่ดี
ก็ไม่ชนะความสัมพันธ์นี้
ฉันรักเธอมากเลยแต่แบบเธอซ้อมฉันทุกวันเลยนึกออกเปล่าแบบเธอ
แต่ฉัน <laughs> Domestic violence นะอันนี้คนแจ้งตำรวจนะ
เออ เธอกลับบ้านมาเธอตีฉันทุกวันเลยอย่างเงี้ยแล้วฉันก็แบบแล้วก็เราก็จะเชื่อว่า ถ้าเรารักเขาเราจะ
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งเขาจะรักเราจะเปลี่ยนเขาได้อย่างเงี้ยเชื่อเถอะ
เราจะเปลี่ยนเขาได้เหรอ
ไม่ได้
<chuckles>
จริงๆคนเราอ่ะเปลี่ยนยากมากนะโดยเฉพาะนิสัยส่วนตัวกับอย่างหนึ่งก็คือสันดาน
เพราะสันดานตัวเราเองก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไร <chuckles>
ใช่คือทุกคนอ่ะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่ในตัวอยู่แล้วซึ่งแบบเราปฏิเสธไม่ได้อ่ะเราปฏิเสธมันไม่ได้
ใช่ เราไม่มีทางที่คนคนหนึ่งจะดีแบบ
100%อ่ะ
ดีไปหมดดีทุกอย่างอะไรเงี้ย
เอาจริงดี 70ยังยากเลยคนคนหนึ่งอ่ะ
อืมอืมๆ
นึกออกปะ คือหมายถึงว่า ไอ้นิสัยส่วนตัวมันเปลี่ยนยาก
เฮ้ยผมมีวันหนึ่งอันนี้อาจจะได้มาจากอาม่า อาม่าคนเรียบร้อยมาก OCD มากจัดของเป็นระเบียบทุกอย่างแบบ
อืม
เป๊ะไปหมดไม่มีฝุ่นฝุ่นห้ามมีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแบบว่าโอเคเราออกมาอยู่คนเดียวบ้างอยู่คอนโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนมาหรืออะไรแบบใครมาอย่างเงี้ย
อ๋อเออเข้าใจ
แล้วแบบมาวางของเราแบบ นู่นนี่นั่นเราจะเริ่มหงุดหงิดแล้ว
อ๋อ
เคยเป็นนะเคยเป็นนะหมายถึงว่ามาแล้วก็แบบว่าอยู่ดีๆก็มาทำตรงนี้เลอะมาทำตรงนี้เลอะเพื่อนเนี่ยตัวดีเลยนะบางทีแบบเดินมามึงๆๆหยิบน้ำให้หน่อยมึงๆๆเปิดน้ำอัดลมมึงแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ่า
หกเหิกแบบวางนู่นวางนี่พอแบบ
แล้วเราก็ต้องคอยเช็ด
ใช่ มันก็จะมีความแบบว่า <chuckles>
เอออันนี้คือนิสัยส่วนตัวไงเอออันนี้คือนิสัยส่วนตัวซึ่งแบบมันก็จะมีนิสัยส่วนตัวที่ดีกับที่ไม่ดี
อันนี้คือใจส่วนตัวอันนี้คือ <chuckles> และไม่ดี
ซึ่ง การที่เราจะอยู่กับใครคนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนิสัยส่วนตัวของคนคนนั้น
ของเขาให้ได้
ก็คือเราต้องรับแล้วก็ต้องรักเขาที่เขาเป็นเขาแต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่านิสัยส่วนตัวมึงแบบชอบตบตีแล้วก็แบบว่าพูดจาหยาบคายนึกออกไหม
อืม <laughs> ก็
แบบเตะหมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่เอออันนี้ก็เกินไปแต่หมายถึงว่ามันก็ต้องอยู่ในระดับที่แบบ
อันก็ เออ
คุณคนที่คบกับเราหรือคนที่อยู่กับเราคนรอบข้างเราแม้กระทั่งเพื่อนพ่อแม่หรือแฟนเนี่ยเข้าใจเราและรับเราได้ในนิสัยส่วนตัวของเรา
อืม อา
อย่างพี่ก็จะมีความไบโพล่านิดนึง ถ้าอยู่บ้าน
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแบบอยู่ดีก็หงุดหงิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าแบบ
<chuckles>
วันนี้แบบไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วแบบเหมือนอยู่แต่ในบ้านก็จะแบบอยู่ดีก็จะหงุดหงิดขึ้นมาหรืออะไรเงี้ย
อา แล้วที่บ้านมีวิธีการจัดการกับเรายังไงบ้าง
ก็มี ที่บ้านก็คือต้องปล่อยเบอร์แบบ
ปล่อยเบอร์
แบบช่างมันเถอะเดี๋ยว
เดี๋ยวก็จะดีขึ้น
รู้มันไม่ได้เป็นไรหรอก คือที่บ้านเขาจะเข้าใจว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นอะไรหรอก อยู่ดีที่เวลาเราเหวี่ยงขึ้นมาหรือเราแบบ snap ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
เหมือนมันเป็น นิสัยส่วนตัวซึ่งมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วมันเป็นธรรมชาติของเราไปแล้วนึกออกไหม
อืม แต่หมายถึงว่าถ้าเราอยู่กับใครสักคนหนึ่งหรืออยู่กับแม้กระทั่งเป็นสถานที่ที่เราต้องแชร์เพื่ออยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยผมเชื่อว่าเราจะถูก
เออ
shape นิสัยส่วนตัวอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่านิสัยส่วนตัวเรามีแหละแต่มันอาจจะไม่รุนแรงเท่า
เออใช่ๆๆไม่ได้รุนแรงเท่าใช่หมายถึงว่ามันจะมี safe zone ที่เราสามารถเป็นตัวเราได้ 100%
อืม
แล้วเวลาเราออกมาข้างนอกเวลาเรามาทำงานอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเรา pretend หรือว่าเราแกล้งเป็นอีกคนหนึ่งเราก็เป็นเราในแบบที่
อืมๆ
เรารู้ว่าเราควรจะเป็นยังไงต่อในสังคมในการใช้ชีวิตในสังคมนึกออกไหม
อืม อืมๆใช่ๆๆๆ
แต่ว่าเราอยู่กับที่บ้านเราอยู่กับแฟนเราอยู่กับเพื่อนอ่ะ เราคุยกับเพื่อนกับเราคุยกับ ลูกค้าอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะคือแต่ละคนมีมุม
<laughs> มันก็คนละแบบ
แต่ละมุมอยู่แล้วนึกออกมามุมที่ออกมาเจอสังคมภายนอก
อืมๆ กับมุมที่เป็นแบบ
กับมุมที่
safe zone ของเรา
ใช่ safe zone ของเราแต่ว่ามันก็จะมีคนที่
ไม่
เออ
ได้สามารถแบ่งแยก
มึงไม่สามารถแบ่งแยกสองสิ่งนี้ได้ระหว่างการใช้ชีวิตร่วมกับคนหมู่มากในสังคมกับ
เส้นเหล่านี้ได้
safe zone ตัวเองคืออย่าเอามารวมกันนะคะนึกออกไหม
ก็จะ
มันก็จะลำบากคนอื่นเขานึกออกปะ เราคุยเล่นกับเพื่อนเราเราคุยเล่นกับพ่อแม่เราเราคุยเล่นกับแฟนเรา
<chuckles> จริง
มันก็จะไม่เหมือนกับเราคุย กับคน
ๆเล่นกับ
สังคมในหมู่มากกับคนอื่นๆในข้างนอกซึ่งไม่ได้แปลว่าเราแกล้งหรือเราไม่ได้เป็นตัวเอง
คนอื่นๆเนี่ยนะเออ อืม
นึกออกปะเราแค่เป็นตัวเองในแบบที่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนหมู่มากได้
อืมถูกต้องก็เป็นเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ
เฮ้ย ความรับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงแล้วก็ต่อตัวเองด้วยคนจะได้ไม่มาว่าเรานึกออกไหม
ต่อสังคม <chuckles> อาๆเพราะเขานอกจากว่าเราเขาอาจจะว่าไปถึง <chuckles>
ใช่
พ่อแม่
เราใช่ด้วยแล้วเขาจะด่าเราด้วยว่า
ชาติตระกูล
นึกออกปะนั่นแหละก็เลยบอกว่า มันมีหลายๆอย่างประกอบในการนอกเหนือจากความรักเหมือนที่อัพพูดนั่นแหละมันมีความเข้าใจมันมีนิสัยนู่นนี่นั่น
อืม ผมว่า ความรัก ความรักมันเป็นคำที่ใหญ่มาก
ใหญ่ไปกว้างไป
มันใหญ่มากมันใหญ่มากการที่จะบอกว่าให้คำคำหนึ่ง มา จำกัดความว่ามันสามารถชนะ
ชนะ
อะไรหลายๆอย่างได้ บางทีอะผมยังรู้สึกว่าความรักไม่สามารถชนะความผูกพันได้
ความผูกพันน่ากลัวมากนะจะบอกให้
เออ
มันแบบ
ขุดไม่ออกแล้วอะเออขุดไม่ออกขุดไม่ออก
มันขุดไม่ออกแล้วอะ
เอาจริงๆนะความผูกพันไม่ต้องกับเพื่อนกับแฟนหรือกับอะไรกับสัตว์เลี้ยงอะ
จริงนี่คือ
ขุดไม่มีทางแบบผมขุดไม่ออก
เนี่ยที่หมาเพิ่งป่วยไปนี่คือแบบรู้เลยว่าหลังจากตัวนี้ไปคือ
เออใช่
ไม่เลี้ยงแล้ว
ไม่ไหวใช่ไหมเออเหมือนเออเดี๋ยวของผมอะพอมันไปแล้วเราก็แบบว่าเราก็
ไม่ไหว แบบรับไม่ไหวอะ มันรับไม่ไหวอะมันแบบ
มันก็รู้จริงๆว่าแบบว่า แรกๆก็รักแหละรักรักรักแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพออยู่ไปเรื่อยๆอะมันก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆ
เออน่ารักเออน่ารัก
get เปล่าหมายถึงว่า
มันไม่ใช่แค่แบบเราไปแบบยกขาเล่นแงงๆๆแล้วมันคือแบบเดินลงมาก็เห็นต้องให้ข้าวให้น้ำทุกวันป่วยก็พาไปหาหมออาบนี่อาบน้ำหมาเองนึกออกเปล่าอาบน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยตัวเหม็นแล้วอะโอ๊ยไปอาบน้ำกันดีกว่าอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็น
มันอยู่มาเป็น10 เออมันก็อยู่มาเป็น 10ปี เออ ใช่ เออ เออ
part หนึ่งของชีวิตประจำวันเราเออแล้วเราก็รัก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 เขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่หมาเพิ่งป่วยค่ะเกือบตายรู้เลยว่า
ชีวิตเราไปแล้วอะ อืม
ไม่สามารถเลี้ยงหมาได้อีกแล้วอะ
เออมันจะ
คือแบบหมดตัวนี้ไปก็คือคุยกับพี่ออก็ไม่เอาแล้ว พอแล้วไม่ไหว
อืม
นั่นแหละ
อืม
แล้วความรักเนี่ยเราคุยกันเรื่องคนใช่ไหม
เออ
อย่างคน
สิ่งของ
รักสิ่งของ ก็มีรักกีฬา
อืม นักกีฬาอาๆๆๆๆ
อ่ะอย่างเงี้ยนึกออกปะรักในกีฬาถามว่าชนะทุกอย่างไหมก็ไม่ใช่ทุกคนที่รักที่จะเล่นกีฬาใดกีฬาหนึ่งแล้วจะประสบความสำเร็จนึกออกปะ
อาใช่
เออก็เลยตอบไม่ได้ว่าความรักชนะทุกอย่างจริงไหม
คือ คือสมมุติกีฬาอย่างเงี้ยมันก็เราก็จะอาจจะเห็นได้จากตัวอย่างมากมายเนาะที่หลายๆคนแบบว่าโอเครักมาก passion สุดๆแต่ว่า
เออนี่ก็รักการเล่นกีฬามากแต่ก็ได้แค่นั้นแหละ <chuckles>
หมายถึงว่าอะด้วยสรีระร่างกายด้วยอะไรบางอย่าง ที่เราเป็นหรือว่าด้วยอุบัติเหตุหรือด้วยอะไรก็ตามอะไรเงี้ย
เออมันก็
มันก็ไม่ได้สามารถที่จะ
ใช
ไป่ได้ถึงฝันแต่หมายถึงว่าความรักที่เรามีให้มันมันก็ยังอยู่
มัน ยังอยู่ใช่แต่ถามว่าต้องถามไงว่ามันชนะอะไรอะชนะทำไมนึกออกเปล่า
อืม อืม
ก็ถ้าสมมุติถ้าเรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราพอแล้วเรารักสิ่งนี้เรารู้สึกว่า <tsk> เนี่ยเรา happy กับมันเนี่ยถือว่าชนะตัวเองนะ
อาชนะตัวเองชนะตัวเอง
นึกออกเปล่า ตื่นเช้า ทุกวันหยุดเพื่อออกไปเล่นกีฬาใดกีฬาหนึ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยช่วงนี้ฮิตตีเทนนิสถูกไหมเออ
happy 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 happy
happy เรา happy เรารู้สึกว่าเนี่ยเราไม่ต้องถึงขั้นแบบโอ้โฮ
ชนะตัวเองที่
ชนะแกรนด์สแลมแต่ว่า
<laughs>
เราชนะตัวเองที่เราได้เล่นกีฬาที่เราเออ
ขุดตัวเองออกจากเตียงไป
ขุดตัวเองออกจากเตียงที่เราได้ออกไปเล่นกีฬาที่เราชอบอันเนี้ยคือเราชนะตัวเองแหละเราก็เลยต้องดูว่าเรามองสิ่งที่เราจะชนะ
ก็ได้ก็ดีแล้ว อืม
ว่ามันคืออะไรด้วยแบบไหนด้วยนึกออกเปล่า
แบบไหนใช่เออต้องมองว่าจะเอาความรักไปชนะอะไร
ชนะอะไรชนะทำไมเออต้องดูด้วยว่าชนะทำไม
ชนะอะไร เออชนะทำไมต้องหาเหตุผล ต้องหาเหตุผลให้เขา
เออแต่มนุษย์อะมันไม่ชอบแพ้
เพราะ เออก็ถูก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 
นึกออกเปล่า มันเป็นทุกคนน่ะไม่มีใครหรอกโอ้ฉันแพ้ได้อย่างเงี้ยในใจมันจะแบบไม่มีหรอกถ้าเลือกชนะได้ทุกคนก็อยากชนะนึกออกเปล่า
เออ อืม
เออคือมัน
ลอตเตอรี่ยังอยากชนะเลย <chuckles>
เออใช่ อยากถูกสัก2ตัวยังไม่ถูกเลยนึกออกไหมเออเราก็ต้องดูว่าเราชนะอะไรดีกว่าชนะทำไม
เออ อา
เออ
ความรักในการเล่นลอตเตอรี่ก็ไม่ทำให้เราชนะรางวัลที่1 ได้
เรารักการซื้อหวยมากทุกเดือนเราซื้อไปเลยแบบว่า10ใบ20ใบเราก็ไม่เคยถูกถามว่าเรายังซื้อไหมก็ยังซื้ออยู่
<chuckles> ก็ยังรักอยู่
ก็ยังรักอยู่ยัง
รักการเล่น รักการเล่น
รักแบบเราชอบเสี่ยงโชค <chuckles> เราเป็นพวกชอบเสี่ยงโชค <chuckles>
รักการเล่น
เออ ถูก
ก็ถ้ามีใครฟังแล้วชอบก็ ไปฟังพอดแคสต์ของพี่สอง Paradox ได้นะครับ <chuckles> Salmon Podcast นะครับคนนั้นเขาของจริงจริงๆนะฮะ
ของจริงเหรออันนั้นเขาเป็นแบบ
ของจริงมากอ่ะความรัก ต่อสิ่งของผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เบามากสำหรับผม
อืม มันมีไงมันมีนะ
มันมีแต่หมายถึงว่า
สิ่งของเนี้ยแบบสำคัญกับ
สำหรับ
ฉันมากอย่างเงี้ย
ผมมันแบบมันเบากว่าสิ่งอื่นๆหมายถึงว่าเบากว่า
เออพี่ก็ไม่ค่อยมี
ความรักกับคนความรักกับสัตว์หรือความ
เบาเบาแต่บางคนเขารุนแรงนะ
อืม อื
แบบ
มๆๆๆ
ห้ามแตะ
สิ่งนี้เลย
ห้ามแตะสิ่งนี้ห้ามพูดถึงห้าม มันแบบนึกออกเปล่า
อาๆๆ
นี่คือของรักของหวงของฉันห้ามแตะอะไรเงี้ยมีคนประเภทนี้อยู่ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิดนึกออกไหมแต่แค่ว่าเขา
อืมๆใช่ๆๆๆๆ
into แบบสิ่งของสิ่งนั้น
สิ่งนี้มากๆอาจจะเป็นของแบบ
มากๆๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
มรดกดูต่างหน้าหรือเปล่าหรือว่าแบบเออ
เอออาจจะเป็นของแทนใจแบบว่า
ของแทนใจอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แหวน
เออ
นู่นนี่นั่นสร้อยคอหรืออย่างดูเราง่ายๆอย่างเราดูข่าวคนญี่ปุ่นแต่งงานกับตุ๊กตายางอย่างเงี้ย
อืมๆอาเขาอาจจะเขา
นึกออกเปล่า มันก็คือเขารักตุ๊กตายางอะเขารักสิ่งของสิ่งนั้นเหมือนภรรยาเขาเหมือนแฟนเขาจนเขาอยากแต่งงานด้วยนึกออกเปล่า
รักสิ่งนั้นจริงๆเออๆ เออ แต่อันนี้ความรักก็ชนะอยู่นะ ชนะไหมชนะใจตัวเองชนะใจตัวเอง <chuckles> ชนะตัวเองชนะใจตัวเอง
ชนะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะเถียงไม่ได้ <chuckles> ชนะใจตัวเอง เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถตอบโต้อะไรได้นอกจากนอนอยู่เฉยๆที่รักมากๆเนี่ยมาแชร์มาพิมพ์มาออกได้เออ
ถ้าใครมีสิ่งของที่แบบรัก รักมากๆเออมาเออมาแชร์กันได้นะคืออย่างผมอย่างเงี้ยก็คงเป็นของแบบ
คือสิ่งของอะมีค่าแหละแต่ว่าแบบ
ที่เออ ที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับคนอยู่ดี
เออ
get เปล่าหมายถึงว่าไม่ได้เป็นสิ่งของที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ไปซื้อสิ่งนี้มาซื้อกล้องตัวนี้มาแล้วรักมาก
โอ้รักกล้องตัวนี้มากอย่างเงี้ยเอออาจจะมีคนที่รักกล้อง into กล้องเขาก็จะรักกล้องของเขามาก
อืมๆ อืม
เออแต่อย่างเราก็จะเป็นสิ่งของที่คนให้มาเสียมากกว่าแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออสิ่งเนี้ยสำคัญแล้วเราก็จะเก็บมันไว้อย่างดี
เออใช่ๆ ใช่ๆๆๆ เอออย่าง
เออ
เอออย่างการ์ดที่พี่ๆน้องๆให้มาอย่างเงี้ยเออกับของกับอะไรอย่างเงี้ยผมมีที่เก็บแบบว่าเป็นเพื่อการ์ดเลยโดยเฉพาะเออ
เออใช่ ใช่ มีห้องเก็บของนะคะมีห้องเก็บของเก็บนะคะเออ
เพื่อการ์ดโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นแล้วพ่อจะเคลียร์ห้องเก็บของ
อ๋อที่พี่บูธเล่าให้ฟัง
<chuckles> เรา พ่อฉันเคลียร์ห้องเก็บของอะไรเนี่ยของแล้วออกมากองเต็มเลยข้างบ้านแบบวันนี้ต้องแบบไล่อุ้มเก็บเข้าไปใหม่
เออ
เออเก็บไว้อย่างดีนะคะไม่ให้ใครมายุ่งทั้งนั้นเออ
อืม มีอีกไหมถ้าไม่ใช่ความรักอะความรักกับคนแล้วความรักกับสัตว์ความรักสิ่งของ
ความรักคนสัตว์สิ่งของกีฬาธรรมชาติ
ธรรมชาติ
environment
อุ๊ยแม่ผมนี่หนักแม่ผมชอบมากแม่ผมคือรักธรรมชาติสุดๆคือแบบว่าอาเลิกใช้อันนี้เถอะพอแล้วเลิกใช้ถุงพลาสติกนะแบบค่อยๆแบบค่อยๆแบบ
รักโลก น้องเนยรักโลก จริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะ
ส่งเสริมเราเออ
นึกออกไหม
แล้วแม่เราบอกว่าถ้าเราไม่รักธรรมชาติอะเราก็ไม่มีที่ให้เราอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
เนี่ยต้องมีคนแบบแม่พี่อับอยู่เพราะว่า
อุ๊ย เฮ้ย <chuckles>
โลกเนี้ยจะได้อยู่ได้นานขึ้นนึกออกเปล่าใช่แล้วก็มีคนที่เขารักธรรมชาติมากๆมีคนที่
เออ แบบใช่ค่ะ ใช่ๆๆก็จะมี activist ต่างๆเนาะไม่ว่าเออ
เออเขาจะมีแบบเออนักแบบเคลื่อนไหว
อาๆๆๆใช่ๆ
ต่างๆที่แบบว่าเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นนึกออกเปล่าเออแบบธรรมชาติบ้างคนที่เขารัก
เออ
ผักอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคนที่เขารักผักว่ามันก็มีคนที่เขา
เออมันก็มีมัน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 มีจริงๆก็เออความจริงอะก็
มันกว้างมากไงเหมือนที่อัพบอกกับความรักคือมันเหมือนเป็นแบบมันอยู่บนสุดแล้วก็
มันกว้างมากก็อยากจะบอก
ลงมาอีกเป็นแบบล้านอย่างอ่ะ
เออ
นึกออกปะ
ผมว่ารู้สึกว่าความรักอะมันเป็นหนึ่งวงกลมเว้ยแต่มันก็จะมีวงกลมอื่นๆที่มันแบบว่าแลบกันแลบกันไปเรื่อยๆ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 อยู่ในนั้นน่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หล่อหลอมให้เราเป็นแบบ เนี่ยเป็นเรา
เออเป็นมนุษย์เป็นคนเออ
เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ทุกคนมีความรักหมด
จริง
ดีคนดีไม่ดีคนนึกออกปะ
เออทุกคนมีความรักหมด
ทุกคนมีความรักหมดแต่รักในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แบบแตกต่างกัน
อืม ใช่เพราะฉะนั้นกลับมาที่
เออ
คำว่าความรักชนะทุกสิ่งจริงหรือไม่ความจริงแล้วอะผมรู้สึกว่าตั้งแต่คุยกันมาเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงเนาะ
ใช่
เพราะว่าเราต้องหาว่าความรักนั้นคือความรักอะไรความรักแบบไหนแล้วก็
เอออาจจะจริง
เราจะเอาความรักนั้นน่ะไปชนะอะไร
บางคนอาจจะแบบตอบว่าจริงเลยก็ได้นึกออกปะโดยที่แบบถามปุ๊บตอบปั๊บนึกออกปะเขาอาจจะความรู้สึกเขาอาจจะเป็นแบบนั้น
อืม อืม อืมๆๆ
นึกออกไหม
ก็ถ้าใครมีไอเดียหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถ
อะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะอยากรู้มากเลยว่าความรักชนะทุกสิ่งจริงหรือไม่อ่ะ
พิมพ์กันไว้ได้ข้างล่างครับผม อา
ในตัวความคิดของแต่ละคน
อืมอยากรู้เหมือนกันก็ เออคือมันก็จะมี unconditional love บ้างแหละผมก็
บ้างมีบ้าง ก็
แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความรักบางอย่างที่มันแข็งแกร่ง มากๆที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดไป
ไม่แต่ก่อนความรักจะชนะทุกอย่างมันก็ต้องประกอบไปด้วยอะไรอีกหลายๆอย่างนึกออกปะ
อาโอเค ให้ทุกคนมาพิมพ์
มันต้องปรับความเข้าใจนึกออกไหมความแบบนู่นนี่นั่นอีกเยอะเลยสารพัดแล้วคนสองคนจะอยู่กันได้มันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวอะ
คุยกันได้นะครับ ใช่ อืม อืม
พี่ว่ามันอยู่กันได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างมาก
มัน หลายอย่างมากๆเนาะครับผมก็
ใช่
EP นี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณพี่บรูซที่มานั่งคุยเรื่องความรักกันแบบ
โอ้ย สนุกอยู่นะ
abstract สุดๆ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะพูดได้เยอะขนาดนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีสาระ
<laughs> แต่ก็มีสาระขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้เออ
โอ้ยอยู่ดีก็มีเป็นคนมีสาระขึ้นมาเลยอ่ะ
มีสาระขึ้นมาเลยครับผมก็ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับความรักชนะทุกสิ่งจริงหรือไม่นะครับอันนี้พวกเราก็ยังอยากรู้กันอยู่นะฮะ
ยังไงก็ฝาก
อยากรู้กันอยู่
พอดแคสต์ด้วยของ
ฝากพอดแคสต์ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับรายการ Up to You and Me นะครับทุกวันพฤหัสวันพฤหัสนะครับและ EP หน้าจะเป็นใคร
อุ๊ย อยากรู้เลย
และจะเป็น topic อะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่บรูซมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
อยากรู้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย